วันนี้นะก็จะโชว์วิธีการลง Windows XP ใน VMware Workstation เริ่มแรกเปิด VMware Workstation ขึ้นมาก่อน มันจะโหลดนานหน่อยนึง เมื่อมันโหลดเสร็จแล้ว ไปที่ File Menu แล้วก็คลิกที่ New Virtual Machine ถ้าเกิดเราใช้เวอร์ชันเจ็ด มันจะเป็น Sub Menu แต่พอเราใช้เวอร์ชันแปดไอ้ New Virtual Machine ก็เลยอยู่ในเมนูไฟล์ตรงๆเลย คลิกที่ New Virtual Machine แล้วมันก็จะเปิดเป็น Wizard ขึ้นมา กด Next Option นี้ก็คือให้เลือกว่าเราจะลง Windows แบบวิธีไหน ข้างบนสุด ไอ้ Option บนสุดก็คือลง Windows จากแผ่น ซี ดี หรือ ดี วี ดี Option ที่สองก็คือ install จาก .iso และ Option สามคือจะลง Windows ด้วยตัวเอง ซึ่งในเคสนี้สำหรับลงจาก floppy disk หรือ ยู เอส บี อะไรพวกเนี้ย แต่ tutorial นี้เราจะลงจาก .iso ก็คลิกที่ Option ที่สอง กด browse แล้วก็หาตัว installation disk image ของ Windows ซึ่งเราจำได้นะเซฟไว้ในสักที่เนี่ยแหละเมื่อหาตัว disk image เจอแล้วก็กด next และนี้ก็จะเหมือนกับเป็น personalization setting ของ Windows โดยถ้าเป็น Windows สองพัน หรือ XP เนี่ยเราก็จะต้องใส่ product key ด้วย เพราะฉะนั้นก็จะใส่ลงไปเพราะนั้น copy มันอยู่ใน clipboard อยู่แล้ว เมื่อใส่ product key ใส่ personal personalization setting แล้วก็กด next นี่คือชื่อ virtual machine ที่จะ display อยู่ใน list ของ virtual machine ก็พิมพ์ชื่อลงไปนะก็จะตั้งชื่อ new Windows XP install ที่ไฮไลท์อยู่นี้คือเป็น location ของ virtual machine ถ้าดูใกล้ๆ จะเห็นแล้ว virtual machine ทุกอันที่เรา create จะถูก save อยู่ใน My Documents โดยนั้นแนะนำให้เซตอยู่ที่ให้ทิ้งอยู่ที่ My Document ดีสุดแล้ว แต่เราสามารถเปลี่ยนได้ จากนั้นกด next option นี้ option นี้คือขนาดของ hard disk ขนาดของ virtual hard disk นั่นแหละ default ก็ดีก็ดีอยู่แล้ว แต่ถ้าเราต้องการมากกว่านี้เราก็ใส่เพิ่มได้ option ที่สองคือก็คือระบุว่าเราจะ store virtual hard disk file เนี่ย เป็นหลายๆไฟล์หรือเป็นไฟล์เดียว ตัวนั้นแนะนำว่าให้ store เป็นไฟล์เดียวจะดีกว่า ก็กดที่ให้มัน store เป็นไฟล์เดียวซึ่งคือ option บน จากนั้นก็กด next หน้าจอนี้ก็จะเป็นเหมือน summary ของ configuration ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มที่เราสามารถเปลี่ยน setting ได้ ปุ่มชื่อ customize settings เนี่ยแหละ เราเปลี่ยน setting ได้ คลิกที่นี่เพื่อเราจะเปลี่ยน setting อย่าง RAM อย่างพวก RAM sound card ซี ดี drive พวกนี้ พวกนี้แหละ เราสามารถไปเปลี่ยนได้ใน setting เมื่อเปลี่ยนเสร็จแล้วกดโอเค option นี้ก็คือว่า ระบุว่าเราจะให้ VMware Workstation เนี่ยเปิดเครื่อง Virtual Machine เลยไหม โดยในกรณีนี้นะจะทิ้งให้มันเปิดเครื่องเลยก็กด finish แล้วมันก็จะ start ตัว Virtual Machine และเข้าไปใน Setup ตอนนี้มันกำลังโหลดอยู่ เพราะฉะนั้นนะก็จะ pause ไว้ก่อน มันใช้เวลาค่อนข้างนาน ตอนนี้มันก็โหลดเสร็จแล้วละ ตัว Setup มันกำลัง format ตัว Virtual Hard Disk ซึ่งก็คงใช้เวลาอีกแป๊บหนึ่ง เมื่อมัน format เสร็จแล้ว ตัว Setup ก็จะทำการ copy ไฟล์เข้าไปในเข้าไปที่ Hard Disk เพื่อจะเริ่มทำการ install Windows XP ซึ่งก็คงใช้เวลาอีกแป๊บหนึ่ง เมื่อมัน copy ไฟล์เสร็จแล้ว มันก็จะทำ Setup ก็จะทำการ restart เครื่อง แล้วก็เข้าไปในตัว Setup ของจริง ก็จะเป็นแบบ Graphical User Interface เมื่อ Setup โหลดแล้วมันก็จะทำการ install Windows ซึ่งท่อนนี้จะใช้เวลาค่อนข้างนาน เพราะฉะนั้นนะก็จะ pause ไว้ก่อน ณ บัดนี้มันกำลัง install Windows อยู่ซึ่งก็ใกล้เสร็จแล้ว ก็คงอีกไม่นานเนี่ยแหละ เมื่อมัน install เสร็จแล้ว มันก็จะ restart เครื่องอีกครั้งหนึ่ง ตอนที่เราบูตครั้งแรกมันก็จะขึ้นเป็นหน้าจอนี้ ซึ่งก็คงจะเป็นเหมือนกับท่อนสุดท้ายของ Setup นั่นแหละ ซึ่งก็ใช้เวลาพักหนึ่งในการโหลด เมื่อ Windows XP ทำการบูตแล้วมันก็จะขึ้นเป็นหน้าจออย่างนี้ ซึ่งโชว์ว่ามันกำลัง configure desktop อยู่สำหรับใช้งานครั้งแรก ซึ่งก็จะใช้เวลานานหน่อย เมื่อ Windows XP โหลดเรียบร้อยแล้ว มันก็จะทำ VMware Workstation ก็จะทำการ install VMware Tools ซึ่งก็คงใช้เวลาอีกแป๊บหนึ่ง เมื่อ VMware Tools install เสร็จแล้ว Windows XP ก็จะ restart ซึ่ง restart ครั้งนี้จะเป็น restart ครั้งสุดท้าย เมื่อมันโหลดเสร็จแล้ว เมื่อมันโหลดเสร็จแล้ว มันก็จะพามาอยู่ใน Desktop ของ Windows และนี่คือการสิ้นสุดการลง Windows ก็แค่นี้แหละสำหรับ Tutorial ในวันนี้